สำหรับคอกนี้นะครับก็จะเป็นลูกของ ทองดำกับ แม่ไพลินนะครับ มาดูตัวแรกเลย ตัวแรกก็ ปลอกคอสี เขียวแดงนะครับ อันนี้หน้าก็จะเป็นแบบนี้ ขอดูลิ้นหน่อยครับ
อ้าปากลูก
เอามือบังไปนิดนึง ลิ้นไม่ดำนะครับ ลักษณะอานก็จะเป็น อานประมาณนี้ ครับปลายหางดำ ปลายหูดำนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ สีเขียวแดงเอาเพศอะไรลืม นะ ตัวผู้นะครับ อันนี้ สีเขียวแดงเป็นตัวผู้ครับ โอเค ตัวต่อไป อันนี้ก็เป็นลูก ของไพลินกับทองดำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ปลอกคอสี
เงินส้ม
น้ำเงินส้มนะครับ อันนี้ก็หน้าดำดีเลย เดี๋ยวให้ดู ลิ้นนิดนึงนะครับ ลิ้นก็ มีด่างดำนิดหน่อยนะครับ หน้าแข้งก็ ดำนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้สีเข้มดีนะครับ ขอดูหลังหน่อย นี่เป็นอาน ลักษณะน่าจะใกล้เคียงอานสอนเนาะ ครับ แล้วก็หางดำนะ โอเคอันนี้เป็นตัวเมียนะครับ
ตัวนี้
ตัวต่อมาปลอกคอสี แดงส้ม แดงส้ม แดงส้มยังไม่มีใช่ไหมยังไม่ไปใช่ไหม
ยังไม่มี
ดูลิ้นหน่อยครับ ตัวนี้ลิ้นดำทั้งแผ่น นะครับ แต่หู ปลายหูก็ดำเนาะ หางก็ดำนะครับ อานก็จะประมาณนี้นะครับ ไงหน้าแข้งดำไหมหน้าแข้งไม่ดำนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ สีแดงส้ม ตัวต่อไปครับ ตัวต่อมาปลอกคอสี เขียวอะไรเนี่ย
เขียวม่วง
เขียวม่วงนะครับ เป็นตัวเมียเนาะ ครับ อันนี้ก็หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวดูหน้าเขาก่อน แล้วก็ดูลิ้นหน่อย ครับ แล้วก็จะมีด่างดำนิดหน่อยนะครับ ข้างใน ครับก็หางดำนะครับ แล้วก็ อานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวเมียเนาะ โอเคครับขอดูตัวต่อไปครับ
น้ำเงินส้มมีแต่แบบนี้
ตัวนี้ปลอกคอสีน้ำเงินม่วงเหรอน้ำเงินม่วงครับ ขอดู ลิ้นหน่อยนะครับ อ๋ออันนี้ลิ้นดำเยอะเลยเกือบจะเต็มแผ่นนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เอ่ยขอดูอานหน่อย หางดำอานก็ สวยดีนะครับลักษณะประมาณนี้ เป็นตัวเมียนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ ปลอกคอสี เขียวน้ำเงินนะครับเอาดูหน้าหน่อย เอาดูลิ้นหน่อยครับ ลิ้นก็ มีด่างดำนะครับหลายจุดเหมือนกัน ทะเลาะกัน ดูหลัง ในอานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หางดำเหมือนกันนะครับ น้ำเงิน เขียวน้ำเงินนะครับเป็นตัวเมียนะครับ โอเค ครับตัวต่อมาเป็นลูกของแม่ทับทิมกับพ่อทองดำนะครับ ตัวนี้ <laughs> อ้าวหลับซะแล้ว ตัวนี้ปลอกคอสีชมพูนะครับเป็นตัวเมียนะครับขนสีกลีบบัวครับแต่มีหน้าดำอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนลิ้น ก็จะเป็นสีจริงก็จะดำนะแต่ดำจางๆนะครับก็เกือบทั้งลิ้นเลย ขอดูหลังหน่อย หลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็ตัวเมียนะครับ สีกลีบบัวปลอกคอชมพูครับ ตัวต่อมานะครับลูกแม่ทับทิมเหมือนกัน นะครับตัวนี้ปลอกคอสี ส้มนะครับขอดูหน้าหน่อย หน้าก็จะดำๆสักหน่อย ดูลิ้นหน่อยครับ ลิ้นดำทั้งแผ่นนะครับ หน้าแข้งก็ดำนะครับหางก็ ดำนะครับ แต่ว่าจะมีตำหนินิดนึงตรงหาง หางเขาจะ มีคดๆนิดหน่อยนะครับ อานนะครับนี่จะเป็นลักษณะอาน ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับสีส้มลูกแม่ทับทิมนะครับต่อมานะครับลูกแม่ทับทิมเหมือนกันปลอกคอสีฟ้านะครับขอดูหน้าหน่อย หูเริ่มตั้งข้างหนึ่งแล้ว ขอดูลิ้นหน่อยครับ ลิ้นก็ด่างดำค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นลักษณะอานสอนอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวเมียนะครับปลอกคอสีฟ้านะครับ โอเคตัวต่อไปครับ ตัวต่อมาเป็นลูกแม่มณีนะครับ ตัวนี้ตัวแรกนี้เป็นปลอกคอสี อะไรเนี่ยเหลืองแดง
เหลืองเหลือง
ปลอกคอสีเหลืองนะครับ ปลอกคอสีเหลืองไหนเอาง่วงนอนง่วงนอน <laughs> ขอดูลิ้นหน่อยครับ นี่ก็จะมีด่างดำอยู่พอสมควรเลยนะครับ หน้าแข้งก็ดำทั้ง สี่ขาเลยนะครับ ตัวนี้ปลอกคอสีเหลือง อานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ปลายหางก็ดำนะครับ ดูหน้าคีตัวเมียนะครับ <coughs> ปลอกคอสีเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้ลูกของแม่มณีเหมือนกันนะครับ ก็ปลอกคอสีม่วงนะครับ หน้าใหญ่ดีนะครับ ขอดูลิ้นหน่อยครับ อันนี้ลิ้นไม่ดำนะครับมีจุดด่างดำนิดหน่อยข้างในลึกๆนะครับ ขอดู หลังหน่อยครับ ด้านหลังอานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวผู้ปลอกคอสี ม่วงนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นลูก แม่มณีกับทองดำอีกตัวหนึ่งนะครับปลอกคอสี แดงขาวนะครับ ดูหน้าตัวนี้หน้าง่วงนอนหน้าง่วงนอนหน้าใหญ่นะครับตัวนี้ ขอดูลิ้นหน่อยครับ มีด่างดำข้างในเยอะพอสมควรนะครับ เห็นหน้าแข้งก็จะมีดำนิดหน่อยนะครับ หางดำนะครับแล้วก็ อานลักษณะอานก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวผู้เนาะปลอกคอสีแดงขาวนะครับครับตัวนี้นะครับก็เป็นลูกพ่อทองดำกับ แม่มณีเหมือนกันนะครับปลอกคอสีน้ำเงินนะครับ หน้าก็ใหญ่ดีนะครับขอดูลิ้นหน่อย ลิ้นมีด่างดำพอสมควรนะครับ หน้าแข้งก็ดำนิดหน่อยนะครับขอดูอานหน่อยครับ อานก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับสีน้ำเงินนะครับ